นายณภัทร เสียงสมบุญ พระเอกสุดฮอตที่ทำให้หัวใจสาวๆสั่นไหว ด้วยความหล่อน่ารักเรียบร้อย เขาจึงกลายเป็นหนุ่มในฝันของผู้หญิงหลายคน นายณภัทร เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต้องบอกว่านายคือลูกไม้ใต้ต้นจริงๆ เป็นลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่คุณภาพคับจออย่าง หมูพิมพกาเสียงสมบุญ หรือแม่หมู ที่คนในวงการบันเทิงเรียกตามลูกชายนั่นเอง นายณภัทรเป็นลูกชายคนเดียวของแม่หมูพิมพกา ซึ่งเป็นซิงเกิลมัมสุดสตรอง แม่หมูดูแลลูกชายอย่างดีทั้งเรื่องของการเรียน นายณภัทรเรียนจบมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนนานาชาติบลอมโกรฟ จากนั้นเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดล ในด้านกิจกรรมต่างๆจะเห็นว่านายณภัทรมีความสามารถรอบด้านทั้งเรื่องของกีฬากอล์ฟที่เด็กๆแม่หมูส่งเสริมทางด้านนี้อย่างจริงจัง หรือจะเป็นทางด้านร้องเพลงและเล่นดนตรีอย่างกีตาร์ที่นายณภัทรเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากนักร้องรุ่นใหญ่อย่างอัศนีวสันต์จึงทำให้เขาเล่นกีตาร์อย่างจริงจัง นอกจากนี้นายณภัทรยังมีดีกรีเป็นเดือนคณะ และเป็นคทากรรุ่นแรกของมหาวิทยาลัยอีกด้วย เรียกว่าหล่อครบจริงๆ เส้นทางบันเทิงเริ่มต้นจากงานถ่ายแบบและงานโฆษณา จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกคือ พรจากฟ้า ถือเป็นการแจ้งเกิดของนายอย่างเต็มตัวเลยทีเดียว ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายได้เซ็นสัญญากับทางช่องสาม ละครเรื่องแรก รักกันพลวัน คู่กับไอซ์ปรีชยา และเรื่องทีใครทีมัน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือเป็นปีแจ้งเกิดนายณภัทร ทำให้ชื่อเสียงโด่งดังแบบสุดขีด เมื่อเขาได้ร่วมงานกับนางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ในภาพยนตร์เรื่อง เฟรนด์โซน ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน ด้วยความน่ารักวัยใกล้เคียงกัน เคมีเข้ากันดี จึงทำให้นายและใบเฟิร์น กลายเป็นคู่จิ้นที่คนลุ้นให้เป็นคู่จริงอย่างล้นหลาม จากนั้นนายใบเฟิร์นได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งในละครเรื่อง สร้อยสบันงา บทบาทของพี่เทียนที่นายแสดงนั้น ก็ทำให้สาวๆออกอาการหวั่นไหวใจละลายไปเลย และเรื่องนี้กระแสจิ้นกับใบเฟิร์นก็ยิ่งตอกย้ำอย่างหนักมาก จนสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นายประกาศขอข้ามเส้นความเป็นเพื่อนใบเฟิร์น ให้สัมภาษณ์ออกสื่ออย่างชัดเจนว่า สิ้นสุดทางเพื่อนแล้ว จากนี้จะเดินหน้าเริ่มสถานะใหม่เป็นคนรัก ข่าวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮามากๆ ทั้งคนในวงการและแฟนคลับ ต่างร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ ผลงานของเขายังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นพระเอกที่มาแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยทีเดียว